แดดมาแล้วครับทุกคน นี่เครื่อง Max Sky Solar จะเห็นว่ามีไฟจากแผงนะครับ ชาร์จลงแบต แล้วก็จ่ายให้โหลด มีไฟ AC เข้าร่วมนะครับ แต่ยังไม่มีการใช้นะครับ แบ็กอัพไว้เฉยๆ ไฟจากแผงมาที่ 304 โวลต์ครับ มาที่ 2.5 แอมป์ มาที่ 780 790 วัตต์ ชาร์จลงแบต 32 แอมป์ครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 ชาร์จลงแบตที่ 832 วัตต์ นิ่งๆ ครับ แบตเตอรี่มีที่ 26 ครับ ตั้งเต็มไว้ที่ 27 หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ เครื่องนี้ทดสอบเปิดทิ้งไว้นี่เลยครับ บนโต๊ะทำงานนี่แหละครับ เปิดทิ้งไว้ 3 วัน แดดกำลังมาช่วงบ่ายวันนี้ครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 27.8 ครับ เต็มที่ 27 นะครับ ที่จริงตั้งได้สูงกว่านี้ครับ อันนี้ก็ทดสอบดูเฉยๆ นะครับ ว่ามีการชาร์จอะไรหรือเปล่า ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แผงต้องถึงนะครับ แผงที่ใช้ในการทดสอบเป็นแผงโมโนฮาล์ฟเซลล์ 390 วัตต์ 8 แผงครับ อนุกรมกันเข้ามาที่เครื่องนี้เลย แดดหุบครับ ตอนนี้แดดหุบ อีกเครื่องนึงนะครับ ของคุณอนุวัฒน์นะครับ ตอนนี้ก็รออะไหล่บูทบัคนะครับ มาแล้วก็ซ่อมเลยครับ ซ่อมก็ใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้ 8,200 วัตต์ครับ เครื่องนี้ก็เป็นของ Power MR นะครับ อันนี้ก็ 10.2 นี่ 6.2 เทสเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ 10.2 นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ 10.2 ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ เอาแผงไปทดสอบของ Max Sky Solar นะครับ ตอนนี้ก็มีการดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ เครื่องนี้ก็กำลังทดสอบวันนี้เลยครับ เดี๋ยวลองกันยาวๆ ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องใหม่ครับ นะ เครื่องใหม่ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ที่ Mega Solar Energy ตามเบอร์โทรนี้เลยครับ แต่ของหมดนะครับ เมื่อกี้ถามดูละ ของจะมาเดือนกุมภานะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบครับ NMC 811 อีกเครื่องก็เป็นฝาขาว เดี๋ยวซ่อมไปเรื่อยๆ ครับ อัปเดตเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ